สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวนะจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้จากความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากไลน์แอดเราไว้ด้วยนะแอดมาได้เลยมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแอด toon united วี หนึ่ง นั่นเองนะครับเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของฟุตบอลโลกกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง ที่จะเตะกันในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนแล้วซึ่งถ้านับวันนี้ก็คือเหลือเวลาประมาณเดือนนิดๆเท่านั้นเองล่าสุดทีมหลายทีมในยุโรปในอเมริกาใต้หรือโซนอื่นๆเนี่ยก็ออกข่าวเรียกร้องถึงสิทธิการใช้แรงงานต่างชาติที่ไปสร้างสนามในกาตาร์แล้วก็มีการเขาบอกว่าใช้แรงงานเป็นเหมือนแรงงานนรกแรงงานเถื่อนนู่นนั่นสุดท้ายเนี่ยประธานคณะกรรมการการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อย่างนัสเซอร์อัลคาเตอร์จากกาตาร์เนี่ยก็ฟาดให้สักเปรี้ยงนึงบอกว่าพวกลือไม่ต้องมาสนใจหรอกว่าใครจะเป็นจะตายยังไงไปโฟกัสเรื่องฟอร์มการเล่นของตัวเองดีกว่าอ้าวซะอย่างนั้นโดยอัลคาเตอร์เนี่ยบอกแบบนี้ว่าคนมากมายเนี่ยพูดถึงเรื่องสวัสดิการแรงงานเนี่ยนะเพราะพวกเขาไม่รู้เรื่องนี้เลยพวกเขาไม่ได้เชี่ยวชาญในสิ่งที่พวกเขาพูดออกมาพวกเขาโดนบังคับและอาจจะจำเป็นต้องพูดมาหรือไม่ก็อ่านหนังสือพิมพ์ อ่านข่าวจากสื่อแค่บางช่วงดังนั้นเพื่อมีคนพูดออกมาว่าเฮ้ยใช่เลยเราไม่เห็นด้วยกับการใช้แรงงานแบบนี้แล้วต้องมีกองทุนชุดชดเชยอะไรแบบนี้ซึ่งแปลว่าคุณเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรซะเลยปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญของพวกเราจัดการเถอะส่วนพวกคุณนะทีมอื่นๆเนี่ยโฟกัสฟอร์มตัวเองเถอะโฟกัสเรื่องฟุตบอลนะปล่อยให้ผู้ดูแลฟุตบอลโลกอย่างพวกเราจัดการ และเรื่องฟอร์มพวกคุณนั่นแหละคือสิ่งที่พวกคุณต้องดูโอ้โหก็ฟาดให้เหมือนประมาณว่าเขาจัดการทุกอย่างได้ไม่ต้องมาเสี้ยมมาสอนเขาอะไรแบบนี้นะให้ดูแลฟอร์มการเล่นของทีมคุณเองก็แล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีมชาติหลายทีมชาตินะก็ออกแบบเสื้อมามีเหมือนแบบเขาก็บอกว่าเฉดสีก็จะอ่อนลงเพราะว่าไว้ทุกข์ให้กับแรงงานที่เสียชีวิตในการที่ต้องเร่งสร้างสนามในกาตาร์นั่นเองเอารอดูแล้วกันเรื่องนี้น่าจะเป็นแหมหนังชีวิตบอกเลยนะและนี่คือจะนำอัพข่าววันนี้เรื่องราวของแรงงานในฟุตบอลโลกกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง ที่แหมก็เจอผู้จัดฟาดไปสักเปรี้ยงสำหรับทีมในยุโรปนั่นเองนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของเรา toon united featuring อาจจะนำทุกวันและฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะแอด toon united วี หนึ่ง ก็แอดจะมาได้เลยนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ